บอกหมอเอาชั้นตาเล็กๆนะ
ชั้นตาเล็กๆโอเค
ไม่เวอร์ ไม่เปลือกหอยตอนก่อนเข้าห้องผ่าตัดหมอหนูไว้ใจหมอนะคะอย่างเงี้ย ย้ำกับหมออย่างนี้เลยค่ะแต่ก็มั่นใจในตัวหมออยู่แล้ว วันนี้นะคะจะมาอัปเดตทำตา2ชั้นนะคะครบ15วันแล้วค่ะ แผลนะคะแบบ เรียบมากๆเลย
inz Clinic ตาสวยออกแบบได้ จริงๆแล้วปัญหาก่อนทำก็คือชั้นตามันไม่เท่ากันเลยแล้วก็ตื่นเช้ามาเนี่ยเราต้องมาลุ้นแล้วว่าตาแต่ละข้างเราเนี่ยต้องติดสติกเกอร์ระดับชั้นตาที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาจะแต่งหน้าทีก็เลยแบบดูยากไปหมด ตอนมาปรึกษาคุณหมอนะคะคุณหมอก็ให้คำแนะนำดีค่ะเขาก็จะบอกว่าระดับชั้นตาที่เราจะทำได้เนี่ยมันได้มากแค่ไหนเป็นตามที่เราคิดค่ะจริงๆแล้วแบบรู้สึกว่าแบบเอ้ยผิดคาดด้วยแบบนี้แหละที่แบบอยากได้
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะมาอัปเดตทำตา2ชั้นวันที่3แล้วนะคะตาก็เริ่มยุบบวมลงนะคะจากวันแรกที่ทำมาเยอะมากๆแล้ววันนี้นะคะก็เป็นวันที่5แล้วนะคะที่เราไปทำตา2ชั้นมานะคะตาก็ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นแล้วนะคะแต่ว่ารอยเหลืองๆเนี่ยก็คือยังอยู่นะคะยังคงอยู่อีกนิดหน่อยค่ะประมาณ 20% ครบ7วันแล้วนะคะหลังจากตัดไหมเรียบร้อยแล้วนะคะ
จริงๆแล้วอาทิตย์หนึ่งอ่ะเราก็เริ่มยุบแล้วแล้วก็เริ่มเห็นทรงตาแล้วจริงๆแล้วตอนนั้นก็ว่าสวยแล้วแล้วคราวนี้มันยุบลงเรื่อยๆก็ว่า ค่อยๆเข้ากับหน้าไปเรื่อยๆค่ะตามจริงก็ว่ามันสวยตั้งแต่วันที่7แล้วที่ตัดสินใจทำที่ inz Clinic นะคะเพราะว่าชอบสไตล์ทรงที่คุณหมอออกแบบตาให้เราอย่างเงี้ยค่ะมันถูกใจเราด้วยแล้วเข้ากับหน้าเราด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณหมอที่นี่นะคะเป็นจักษุแพทย์ทุกท่านนะคะก็เลยไว้วางใจอุ๊ยคนรอบข้างบอกว่าตาสวยมากทำอะไรมาหน้าสวยแต่แบบเหมือนมันไม่โป๊ะไม่รู้ว่าไปทำอะไรมาอย่างเงี้ยคนนานๆเจอกันทีอย่างเงี้ยค่ะส่วนตัวเราชอบค่ะเพราะว่าได้ชั้นตาแบบที่ชอบสไตล์เกาหลีแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากๆค่ะใครที่กำลังสนใจทำตา2ชั้นนะคะก็แนะนำที่ inz Clinic มั่นใจได้เลยค่ะว่าทำที่นี่แล้วจะสวยและปลอดภัยแน่นอนค่ะ